พรุ่งนี้เตรียมรับข้อความสำหรับคนที่หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5000 บาท เตรียมรับ SMS แจ้งผลได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมกับช่องข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกับนายเอกนะครับและข้อมูลข่าวสารสาระ สิทธิประโยชน์ของพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับและข่าวสารของทางรัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้นะครับล่าสุดนะครับ8 เมษายนนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็แจ้งมาอีกแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้วันที่ 9 เมษายนจะมีการแจ้งผลผ่าน SMS ใครไม่ผ่านเตรียมรับข้อความ หมดสิทธิ์รับ 5,000 บาทแน่นอนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับท่านอุตตมะ สาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงมาตรการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เปิดเผยว่ามาตรการการจ่ายเงินให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 คนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนนั้น ระหว่างเดือนเมษาไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับก็จะได้เป็นอัตโนมัติเลยรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 30,000 บาทแต่จะให้เพียงแค่ 9 ล้านคนเท่านั้นนี่เองนะครับซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่ามีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และมีคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเป็นจำนวนมากเกินครึ่งนะครับเพราะมีคนมาลงทะเบียน 24 ล้านกว่าคนแต่คนที่หมดสิทธิ์เนี่ย 10 ล้านกว่าคนขึ้นไปแน่นอนนะครับเพราะล่าสุดออกมาแล้วนะครับท่านลวรณบอกว่าคัดไปคัดมานะครับเหลือเพียงแค่ 8 ล้านคนเท่านั้นที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้นะครับซึ่งมาตรการนี้นะครับ ดูแลกลุ่มอาชีพอิสระนะครับที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com ส่วนผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์รับเงิน 5,000 บาทนั้น คณะรัฐมนตรีได้สั่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยเร่งพิจารณาหามาตรการช่วยเหลืออื่นๆมาให้มากที่สุดนะครับเยอะมากๆนะครับท่านก็ลองคิดดูว่าเหลือ10ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ 5,000 บาทตรงนี้ทางรัฐบาลก็จะมีมาตรการอื่นๆในระยะที่3เนี่ยเข้ามาช่วยอย่างแน่นอนนะครับล่าสุดก็มาถึงด่านถัดมานั่นคือการลุ้นว่าคุณสมบัติผู้ยื่นเนี่ยจะผ่านหรือไม่โดยในด่านนี้มี AI เป็นผู้ควบคุมกฎ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโครงการนี้นะครับเป็นการดูแล ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้นั้นมีผู้ลงทะเบียนมากซะจริงๆนะครับมากเยอะมากมายซะจริงๆนะครับแม้จะมีผู้มายกเลิกการลงทะเบียนไปบ้างแล้วประมาณ 300,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับสำหรับหลักเกณฑ์ในการคัดกรองผู้มีสิทธิ์นะครับก็มี4กลุ่มอาชีพที่ได้รับการดูแลก่อนใครเลยนะครับก็คือกลุ่ม ลูกค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลกลุ่มแท็กซี่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์และกลุ่มมัคคุเทศก์กลุ่มนี้มีประมาณ 2-3 แสนคนต่อมา เลือกอีกนะครับก็คือ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าโดยกลุ่มนี้มีจำนวน1ล้านกว่าคนนะครับซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นล็อตแรกๆที่จะได้กันในวันที่8 9 และ 10 เมษายนนี้นะครับนี่นะครับ ผู้ที่ได้รับโอนเงินนะครับในวันไหนเดือนต่อไปท่านก็จะได้รับโอนเงินเนี่ยเข้าในวันนั้นนะครับถ้าท่านได้รับโอนเงินในวันที่8 เมษายนเดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเงินเข้าเนี่ยบัญชีในวันที่8 เมษายนเช่นกันนะครับล่าสุดนะครับ ผู้สื่อข่าวได้รายงานมาว่ามีประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินดังกล่าวแล้วตั้งแต่ตี 1ของวันที่8นะครับ เป็นไปตามที่รัฐบาลประกาศว่าจะเริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปนะครับโดยคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่าน เตรียมรอรับข้อความในวันที่9เมษายนพร้อมบอกเหตุผลที่ไม่ผ่านด้วยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณภาพข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าแยกดูให้ชัดเจนก็คือการแจกเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตรงนี้นะครับวันที่8เนี่ยนะครับก็จะมีการโอนเงินเนี่ยนะครับล่าสุดเลยโอนไปแล้ว 200,000 กว่ารายนะครับอันนี้ตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับโอนไป 250,000 กว่ารายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ และวันพรุ่งนี้วันที่9นะครับวันที่9เมษายนก็จะโอนอีก 700,000 กว่ารายนะครับรวมทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ 700,000 กว่ารายและวันที่10นะครับก็จะโอนอีก 600,000 กว่ารายนะครับรวมทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับก็น่าจะเป็น 1,600,000 กว่ารายนะครับนี่นะครับและ มี ข้อสังเกตนะครับก็คือผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยนะครับ จะได้รับ SMS นะครับไม่ผ่าน ตั้งแต่วันที่9เมษายน 2563 เป็นต้นไปก็คือในวันที่ 9 นี้ท่านเนี่ยที่ไม่ผ่าน ท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะได้รับ ข้อความนะครับบอกว่าไม่ผ่านนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะได้รับข้อความในวันที่ 9 ว่าท่านเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์นะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมีการยื่นอุทธรณ์หรืออะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่โดยรวมแล้วโดยขั้นต้นแล้วท่านนี่ไม่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนนะครับคือผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ชัดเจนก็จะได้รับ SMS เช่นกันนะครับมีการส่งข้อมูลนะครับ SMS ไปให้ในวันที่ 11 และวันที่ 12 เมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะต้องมีการส่งข้อมูล ออนไลน์ให้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น รูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นข้อมูลนะครับที่ท่านเนี่ยประกอบอาชีพที่ท่านได้แจ้งไว้นะครับที่ท่านได้ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับในตอนสมัครเนี่ยนะครับเป็นการยืนยันนะครับตัวตนและค้นหาตัวตนที่แท้จริงของท่านนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะครับสำหรับกลุ่มคนทั้ง2กลุ่มนะครับก็จะได้รับ SMS ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนเป็นต้นไปนะครับบางคนอาจจะได้วันที่ 10 บางคนอาจจะได้วันที่ 11 อย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าท่านเนี่ยลงทะเบียนมาช้าหรือเร็วนะครับบางคนลงทะเบียนมาวันที่ 28 บางคนลงทะเบียนมาวันที่ 29 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไล่ ลำดับกันมานะครับจากที่ได้ดูข้อมูลนะครับจากทางโปรแกรมเมอร์เขาน่าจะเรียงตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในการตรวจสอบนะครับบางคนลงทะเบียนทีหลังแต่อาจจะได้ก่อนเพราะว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยมาก่อนนั่นเองนะครับจากตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นที่เข้าใจและกระจ่างชัดกับพ่อพี่แม่ป้าหลายๆคนนะครับพรุ่งนี้ รู้กันแน่นอนวันที่ 9 เมษายนจะรู้กันแน่นอนว่าคนที่หมดสิทธิ์เนี่ยจะได้รับข้อความไปแจ้งแน่นอนนะครับเตรียมเปิดมือถือรอรับข้อความกันได้เลยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าใครที่ลงทะเบียนไว้นะครับเป็นอย่างไรก็น่าจะรู้ตนเองอยู่แล้วว่าเกณฑ์ของตนเองเนี่ยผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับสำหรับเรื่องนี้นายเอกก็ต้องขอฝากกับพ่อพี่แม่ป้าทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์เดี๋ยวจะมีมาตรการช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยมาอย่างแน่นอนถ้ามีข่าวสารคืบหน้าอย่างไรนายเอกจะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้ทราบโดยทันทีนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปอาจจะเป็นคำพูดคำจาที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกกาลเทศะใดๆก็แล้วแต่นายเอกขอกราบประทานอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์กับพ่อพี่แม่ป้าปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับข่าวสาร ทางรัฐบาลด้วยนะครับนี่นะครับมาไว้อัปเดตกันนะครับมาเป็นครอบครัวนายเอกกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ